ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใย ผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้เรายังอยู่กับน้องพลอยชมพู เธอจะส่งเมนูโปรดของเธอไปให้กับใคร ไปชมกันเลยครับ
วันนี้มาอยู่กับพลอยชมพูอีกแล้วนะคะ โตโตจากพี่เบนแล้วก็พี่ลูลาที่ร้องคู่กันไปแล้วเมื่อวานนี้ก็วันนี้พลอยชมพูก็มีอีกเมนูนึงมาฝากก็คือไข่เจียวหมูสับ
เมนูนี้เป็นเหมือนรักคำโตๆยังไงล่ะครับ
ก็เป็นเมนูที่ทั้งอร่อยทำง่ายแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
เมนูรักคำโตๆเมนูนี้ น้องพลอยชมพูอยากจะส่งมอบให้กับใครกันล่ะครับ
ก็รักคำโตๆคำนี้ก็อยากจะมอบให้กับเพื่อนๆของพลอยชมพู
เมนูไข่เจียวหมูสับ เป็นเมนูที่ครองใจของใครหลายๆคน รวมไปถึงน้องพลอยชมพูด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยร้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่บอก
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับ ชิน ชินวุฒินะครับ ผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่วงอร่อยร้อยร้านกับ betagro นะครับ ซึ่งวันนี้ครับพาคุณผู้ชมนะครับมากินไก่ทอดสไตล์เกาหลี ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นร้านที่จริง ๆ คิวแน่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามนะครับ วันนี้ผมพามากินที่บอนชอนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับเขาคืออะไรที่ทำให้คนแน่นขนาดนี้ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ชาวซิเกนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าผมขอบอนชอน wing นะ แบบทั้งสองซอสเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวจัดให้ผมแล้วกัน
โอเคเชิญครับพี่
โอเคไหมครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
น่ากินมากนะครับ แต่ก่อนที่จะมาคุยเรื่องอาหารนะฮะ วันนี้ต้องแนะนำให้รู้จักกับคนที่เอาบอนชอนเข้ามาในประเทศไทยเลยนะครับ นั่นก็คือคุณลี่นั่นเอง คุณลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอนเซปต์ของบอนชอนคือ
ธีมหลักก็จะเป็นแนว Modern Industrial แต่ว่าอย่างสาขานี้ก็จะออกเป็นเน้นแนวแบบเหมือนคาเฟ่นิดหน่อยที่มันดู casual นั่งสบาย
อืม อือฮึอือฮึ เมนูของแต่ละอันเนี่ย คือคืออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าซุนดูบูจิเก แล้วก็อันนี้เรียกว่า
นะ French fries
บอนชอน fries
อันนี้คือ
เป็นข้อไก่ทอด แต่ว่าพิเศษกว่าทั่วไปก็คือเราทาซอสของบอนชอนลงไปด้วย
ทุกคนมาที่ร้านนี้จะต้องสั่งนี่
อันนี้คือบอนชอน wings อ อย่างอันนี้เคล็ดลับเลยก็คือเราใช้เนื้อไก่อนามัยของ
อืม
betagro นะคะ
ครับ
ที่สดสะอาดปลอดภัย ไม่ใช้ฮอร์โมน แล้วก็ไม่ใช้สารเร่งการเจริญเติบโตด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อร่อยรสชาติอร่อย
ใช่
แต่ว่าอนามัย
ใช่ ก็แบบมั่นใจได้ว่า healthy ใช่
แล้วก็ safe เลย healthy มาก และสำหรับแฟนๆบอนชอนนะครับผมที่มาที่บอนชอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ได้นะครับ สั่งบอนชอนวิงส์นะครับ ทาง betagro ก็มี shopping bag สวยๆ ให้นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนกระเป๋าหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเข้ามากันเยอะๆ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ คุณลิลลี่ครับ ฝากเลยครับได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดสาขาใหม่ไปด้วย
ใช่ ก็
ถูกไหมฮะ
ล่าสุดเพิ่งเปิด สอง ที่คือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ตรงเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
อืม ครับ
แล้วก็ที่สเปลนะคะ ก็คือตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีแล้ว สิบหก สาขา ก็น่าจะใกล้บ้านทุกคนมากขึ้น
ใช่ แล้วก็มีเว็บไซต์มี
แล้วก็ มีเว็บไซต์ก็บอนชอนไทยแลนด์
ครับ
ดอท คอม หรือว่า Facebook บอนชอนไทยแลนด์ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เข้าไปอัปเดตกันได้ หรือว่าไปดูว่ามีสาขาไหนใกล้บ้านตรงไหนก็สามารถจะเข้าไปอัปเดตกันได้นะครับ
ค่ะ
โอเค คุณลิลลี่ครับวันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก betagro มอบให้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่เลย
ขอบคุณมากค่ะ
มอบให้เลยยินดีครับผมยินดี และห้ามพลาดกันนะครับสำหรับเรื่องราวรักคำโตโตเวอร์ชันเต็มนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบทาโกรโซไซตี้ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ครั้งหน้าอร่อยร้อยร้านกับ betagro ชินจะพาไปไหน รับรองว่าเด็ดเหมือนครั้งนี้แน่นอน ครั้งหน้าเจอกันครั้งนี้ขออนุญาตนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
ได้ยินไหมรักคำโตโต